ทุกคนที่ดูอยู่เดี๋ยววันนี้คุณเล็กเนี่ยจะทำ สูตรพิเศษเขาเรียกว่าเสน่ห์ไปจวักก้นครัวทำแล้วเนี่ยถ้าใครมีสามีเนี่ยจะรักและหลงหรือว่าใครมีภรรยาเนี่ยแล้วทำให้เขากินเนี่ยจะรักจะหลง วันนี้เขาเตรียมเมนูมาอย่างเยอะแยะมากมายที่จะมาทำเขาจะมาทำนะครับ หมูชมเชย ยังไม่เก่งจริง เลยไม่ยอ
มึงพูดอะไรมึง วันนี้จะทำหมูยอทรงเครื่อง หมูยออยู่ไหน เฮ้ยเล็ก
ยี่ห้อนี้
ทำไมอ่ะ
เราได้พรีเซนเตอร์แล้วเล็ก
ไหนอ่ะ
เขาบอกว่าถ้าคุณจับผิด ได้คุณจะได้เป็นพรีเซนเตอร์
จริงเหรอ เซล่า
เขาติดสลากผิดกับหัว
เฮ้ย หนึ่งในล้านเลยอะ
แก
จริงด้วยไอ้โง่เขาติดถูกแล้ว
แล้วไง
เขาให้วางอย่างนี้ ไอ้โง่ มึงอะเดี๋ยวเขาก็โทรมาด่าเขาออกแบบมาถูกแล้ว
ก็ถูกแล้วไง
แล้วจริงเหรอวะ
ฮะ
จริงเหรอวะ
ก็เวลาตั้งทีไรกูก็ตั้งอย่างเงี้ย
เริ่มใหม่น้ำปลาทำไมมึงไม่ตั้งอย่างนี้อะ
ก็หกก็ดิ
ไม่ใช่แล้วมันติดอย่างเงี้ยไอ้ตกลงมันติดผิดหรืออะไร
ติดถูกแล้วเวลาเขาใช้เขาให้คว่ำอย่างนี้ อ่ะคุณรีบทำเถอะคนเหลือ70คนแล้ว <laughs> เพราะวันนี้เรามีเรื่องราวเดี๋ยวบอกเลยนะเตรียมตัวเลยเราจะเปิด Open Line ใครอยากจะโทรเนี่ยเดี๋ยวเราจะบอกมีช่วง timing ที่สำคัญให้โทรและวันนี้เนี่ยเดี๋ยวเรามีเรื่องเยอะเลยที่จะมาคุยกัน ไอ้เล็กหมูยอมึงวัตถุดิบเนี่ยทำไมมันดูประหลาดประหลาดปะ
ทำไมอ่ะยำไง
ไอ้นี่มันหมูยอ
นี่ไงมันทอดมาแล้วอ่ะ
ไม่แล้วทำไมของมันมีแปลกๆหมดเลยวะ ใส่น้ำมะขามอย่างนี้เหรอใส่หอมแดงอย่างนี้เหรอ
โลกมัน
แล้วมันใส่พริกป่นเนี่ย
เปลี่ยนเดี๋ยวกูทำแล้วมึงดูเฮ้ยแล้ว
แล้ว นี่
เดี๋ยวมึงคอยดู
ใส่ซอสมะเขือเทศยำหมูยอ เดี๋ยวส่งคนมานั่งชิม
เดี๋ยวจะหาว่ามึงกางถุงเก็บขยะดิ
เป็นคนเวลา แม่สอนเวลาทำกับข้าวเนี่ยต้องเรียบร้อย ทำอะไรเนี่ยต้องให้อยู่ใน การดูแลตัวเองได้
นี่อันนี้คือ เอาแค่คร่าวๆพอไม่งั้นเดี๋ยวไม่จบ
กูว่ายิ่งนานเข้าไปใหญ่เลย <laughs> ปกติ
นี่กูต้องการความบางแบบว่าใช้แบบว่าไอ้นี่เลยนะ
คุณทำไปด้วยเดี๋ยวผมอ่านคอมเมนต์เขาบอกโอ้โหมีคนบอกหิวหิวโอ้คุณยะจากใต้ของเรา
เดี๋ยวดูเพราะว่ามันไม่ใช่แบบว่า จะมานี่นะเพราะผมมาทำรายการเนี่ยที่ไปทำรายการอาหารที่เมืองจีนเนี่ย
อ่าฮะ
ประมาณ30กว่าเทปซึ่งได้เจอร้านอาหารจีนที่เรียกว่าแบบสุดยอดแห่งเมืองจีน
ครับ ทำให้ฮ่องเต้กินอ่ะ
ใช่ผมไม่กินมาแล้วใช่
นี่ครับเสร็จแล้วครับ หอมแดง การหั่นก็รู้แล้วว่ามึงทำกับข้าวไม่เป็น
ทำไมอ่ะ
เขาผ่าครึ่งเว้ยโง่
ไม่ใช่เขาต้องตัดหัวตัดหางก่อน
ตอนระหว่างที่หมูกูว่าเดี๋ยวมีดจะแทงกูแล้วล่ะ ระหว่างที่มึงทำอันนี้เนี่ย
เอามานี่สิทำไมไม่เอามา
ผมในฐานะที่เป็นฝาแฝดเขาผมก็จะบอกว่าผมเนี่ยมีเอกวิชาอันหนึ่งที่ผมจะทำคู่กับการกินของคุณเล็กด้วย
ทำอะไร
คุณจะทำยำหมูยอสูตรพิเศษผมเนี่ย ท่านแม่เนี่ยสอนไว้ ในเรื่องการเป็นคนที่ต้องรู้จักคำว่าปราณีตกินแบบมีศีล
เฮ้ย
กินแบบมีรสนิยมก็เลยสอนให้ผมอะรู้จักคำว่าแกะสลัก
จริงเหรอ
มึงไม่รู้เลยแม่สอนน่ะ แกะส้ม แกะแตงโมแกะนู่นแกะนี่ ขี้ปะติ๋ว
จริงเหรอแล้วมึงแกะอะไรได้อีก
แกะเงาะกับแกะลำไย
จริงอ่ะ
จริง เดี๋ยวมาให้ดู
แกะเงาะไม่เคยเห็นแกะเงาะก็แค่แกะเปลือกไง
เดี๋ยวก็จะแกะสลักให้ดู การแกะสลักเนี่ยมันเป็นเรื่องยากมากมันต้องปราณีตและต้องใช้ฝีมือ เดี๋ยวจะแกะ ลิ้นจี่กับเงาะให้ดูก่อนเลย ว่ามันเป็นยังไง การแกะเงาะแบบไร้เม็ด มึงไม่ต้องดีใจขนาดนั้นกูแค่จะโชว์ในสิ่งที่มึงไม่เคยเห็นในคู่ชีวิตของมึง พร้อมนะ แกะสลักเงาะ
ขอชมเป็นขวัญตาหน่อยดิ
กล้อง3ตัวรวมกันแล้วมัด5 4 3 2คุณดูเป็นขวัญตา แกะสลัก แล้วงัดแรงๆ เปิดออกมา ด้วยความปราณีตข้างในจะไร้เม็ด
สุดยอดเลยพี่ใหญ่อะแกะสลักเงาะด้วยอะ
ไอ้เล็ก แม่บ้านเขามาถามเสร็จหรือยัง
เขาเพิ่งมาจากบ้านนอกเขาไม่ค่อยรู้หรอกว่าถ่ายรายการเขาต้องเงียบ
แล้วตามด้วยแกะสลักลำไย
มึงยังไม่จบอีกเหรอ
มีซื้อมา3กระป๋องต้องแกะให้หมด แกะสลักลำไย
สุดยอดเลยอ่ะ
เคยไหมเด็กๆเนี่ย เล่นฝาสลัก
เล่นเป็นไร
เป็นแหวน แล้วผลสุดท้าย
เฮ้ยน้ำตาลเยอะไปอ่ะ
แหวนติดนิ้วออกไม่ได้ หรือแหวนบาด นี่มึงจะกินทุกอย่างเลยหรือไงเนี่ย
หมดยัง
สุดท้าย แกะสลักลิ้นจี่ เมนูนี้ใส่เข้าไปในยำได้ไหม
อันนี้อะไรวะ
มะขามเปียก
<laughs> มะขามตัวเล็ก
มะขามเตี้ย ฮะ กูว่าเนี่ยเมนูนี้เนี่ยควรจะอยู่นะ
อยู่ที่ไหน
โรงพยาบาล <laughs> ไม่ได้อยู่กับพวกเราแล้ว
ดูถูกอันเนี้ยเป็นการ adapt เพราะว่าอาจารย์ยิ่งศักดิ์สอนมาเรามีอะไรในตู้เย็นที่เหลืออยู่เนี่ยถ้าเกิดมันยังไม่เสียเราก็เอามาทำได้ให้มันเป็นอาหารขึ้นมาคนบางคนชอบกินอาหารซ้ำๆเดิมๆแล้วก็บอกว่าไม่มีพัฒนา
รับไม่ทัน จริงๆจริงๆเป็นคนเซนซิทีฟ
เดี๋ยวจะเสร็จแล้ว จริง
เล็กก็ไม่น่าเชื่อนะ
ๆฮะ
คนก็ตั้งใจดูมึงตั้ง100 กว่าคน กูรู้แล้วทำไมคนถึงชอบดูบีบสิว
คนเขามีวิจารณญาณเว้ย
นี่กล้องเขาช้อนจนมาช่วยมึงเยอะมากแล้วเนี่ย
เดี๋ยวเด้เดี๋ยวกูจะให้ตากล้องชิม ไม่ใช่เพราะว่าเราชิมกันเองเนี่ยมันจะเป็นการอวยไง
มันจะตอบไม่ได้มันจะพูดไม่ได้
มันจะพูดไม่ได้ฉะนั้นเนี่ย ถ้าเกิดเราอ่ะ แล้วเราทำอย่างเงี้ยอร่อยมึงเชื่อกูเพราะว่ากูจะทำขายอยู่แล้ว
มึงขายที่ไหน
เดี๋ยวดู
เล็ก
หอมมากเลยอ่ะ
ใส่ซอสได้ไหม
ไม่เอา
ไม่คือใส่ซอสกับหมูยออย่างเดียวไม่ใส่ในนี้ได้ไหม
มึงเนี่ย เหี้ย
กินอย่างเงี้ยอร่อยกว่า นั่นไง นั่นไง
ขาด
ลื
ผักชีโคตรอร่อย
ม
เดี๋ยวกูจะให้ตากล้องกิน จริงๆนี่ตากล้องมาได้เชฟเหรอ
โอ้โหนี่การถ่ายดูเด็มุมไลท์เนี่ยเห็นมาเขาส่องเข้าไปเนี่ยแทบจะเห็นรูขุนขนของหมูยออยู่แล้ว อันนี้ก้านเราจะให้กินด้วยเพราะก้านเนี่ยจะมีในเรื่องของ
ไม่การซอยไอ้ผักชีเนี่ยมันต้องไม่ควรเกิน1 เซนติเมตรเพราะว่าถ้าเกิดมันหนาไปเวลาเคี้ยวเนี่ยมันจะติดฟัน มันต้องกำลังดี
แล้วเราจะเพิ่มสีสันลงไปในจาน
ใช่ แค่นี้พอไม่งั้นเดี๋ยวมันจะฉุนรู้ป่ะเวลาฉุนเป็นไง
กูบอก อย่าให้กูขึ้นนะอย่าให้กูขึ้น <laughs> นี่แค่ฉุนแค่ฉุนยังไม่ขึ้น
ถ้าเกิดมึงโมโหจะเป็นอีกแบบหนึ่ง
อีกแบบหนึ่ง
อร่อยจริงๆเดี๋ยวดู
ใครสอนมึงว่ายำใส่ต้นหอมอ่ะ
คอมเมนต์เขาบอกว่า คำแรกประทับใจคำต่อไปประทับส้วม
<laughs> เออคนนี้เหมาะสมที่อยู่กับพวกเรา
มึงล็อกชื่อคนนั้นไว้นะ เดี๋ยวกูจะส่งใส่กล่องไปให้เขากิน เดี๋ยวมึงชอบดูถูกอาจารย์ไปนะ จัดจานก่อน
โอ้โหจัดจานด้วย
มันต้องมีสีเขียวเพราะว่ามันนี่จบมาจากเลอกระดังเบอร์ อร่อย เดี๋ยวมึงดูเวลาเทใส่จานปุ๊บ
กูไม่ดู <laughs> กูไม่ชอบ
อร่อยอย่ามึงเนี่ยชอบเถียง เอาไป มานี่ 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 ต้องพูดความจริงอร่อยคืออร่อยไม่อร่อยคือไม่อร่อย มึงจะเก็บเสียงดังๆทำเหี้ยอะไร กลัวสมาธิ ถ้าเกิดอร่อยคืออร่อยไม่อร่อย คือไม่อร่อย ฮะ กูไว้พูดอีกทีนึง กูทำยำแต่มึงกินเป็นลาบ
เมื่อท่านมีปัญหาในการรับประทานรู้สึกว่าท้องร่วงอย่าลืมวีหก
คนเดียวอาจจะไม่จบ อีเพ่ มาดิ อีปุ๊กมึงมา เร็วๆปุ๊ก ทำกูเสียความรู้สึก มา เร็วๆอร่อยคืออร่อยไม่อร่อยคือบอกไม่อร่อยนั่ง ปุ๊กเนี่ย
ไม่ต้องพูด
เอาล่ะ มา
ไม่ต้องป้อน กินเองได้
อีนี่ถึงว่าไม่มีผัว
มาเร็ว
อ่ะ
เร็ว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 ของอร่อยชืดหมดแล้วนะ
เป็นไง
เอาไปขายที่โรงเรียน
ๆเค็ม
ฮะ
เค็มเหมือนไอ้เล็กเลยเหรอ
ตากล้องเค็มป่ะ หวาน
เฮ้ย
มึงแดกจานเดียวกันวะเนี่ย อ๋อ กูยำสามรส
อ๋อ
มี อีกคนหนึ่งไอ้น้อง มานี่ พวกมึงอ่ะอยู่วงการบันเทิงเยอะจนเสแสร้งมึงต้องเอาเด็กละอ่อน
ต้องดูน้องคนนี้ นี่ดูเรียบร้อย
อ่ะกินเองอย่าป้อนหาว่ากูบังคับอีก มึงจะโดนทำไม เป็นไง
น้องทำหน้าอร่อยดิไม่ว่าไม่อร่อยกันนะเลย
มึงอย่าพูดดิ ยังไง อะไรนะ
เผ็ด เห็นไหมสามรส
กูทำดีมาก กูสามารถทำให้คนกินจานเดียวกันเนี่ยสามรส